ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Car Vista วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากโตโยต้านั่นคือ Toyota Corolla Altis รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของซีดานยอดนิยมรุ่นนี้ ที่ได้รับการพัฒนาในทุกด้านทั้งดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีความปลอดภัยและความสะดวกสบายเพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานของคนรุ่นใหม่มากยิ่งขึ้น สำหรับ Corolla Altis สองพันยี่สิบหก นี้ Toyota ได้ปรับดีไซน์ภายนอกให้ดูหรูหรา สปอร์ตและมีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้นด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงหกเหลี่ยมแบบใหม่ที่ผสมผสานระหว่างความหรูและความดุดัน ไฟหน้าแบบเลดพร้อม Daytime Running Light ที่ออกแบบให้เรียวยาวรับกับเส้นสายตัวถังอย่างลงตัว ส่วนด้านท้ายของรถได้รับการปรับปรุงให้ดูมีมิติและสปอร์ตมากขึ้น พร้อมไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมในทุกมุมมอง ภายในห้องโดยสารของ Corolla Altis สองพันยี่สิบหก ออกแบบให้มีความกว้างขวางและหรูหรา ด้วยวัสดุตกแต่งคุณภาพสูงเช่นหนังแท้ผิวสัมผัสแบบ Soft Touch และวัสดุโครเมียมบางจุดหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแบบสัมผัสรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบสั่งงานด้วยเสียงเบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศและฟังก์ชันบันทึกตำแหน่ง เบาะหลังมีพื้นที่กว้างและพนักพิงที่นั่งออกแบบให้รองรับสรีระอย่างดี เพื่อความสบายสูงสุดในการเดินทางไกล ด้านขุมพลัง Corolla Altis สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ให้เลือกหลายแบบ ทั้งเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตร เครื่องยนต์ไฮบริด และรุ่นใหม่ล่าสุด คือเครื่องยนต์ไฮบริดเจเนอเรชันที่ ห้า ที่พัฒนาประสิทธิภาพให้ดียิ่งขึ้น ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปด แรงม้า และมีแรงบิดที่ตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว ระบบส่งกำลังแบบ อี ซี วี ที ที่ให้ความนุ่มนวลและประหยัดเชื้อเพลิงสูงสุดกว่าเดิม โดยสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้ถึงประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรในรุ่นไฮบริด ซึ่งถือว่าประหยัดมากสำหรับรถในกลุ่มเดียวกัน ระบบกันสะเทือนของรุ่นนี้ได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคงแม้ในความเร็วสูง และยังเพิ่มระบบควบคุมเสถียรภาพการขับขี่ Vehicle Stability Control ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Start Assist Control และระบบเบรก เอ บี เอส พร้อมระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี และระบบเสริมแรงเบรก บี เอ เพื่อเพิ่มความมั่นใจในทุกสภาพถนน นอกจากนี้ยังมาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่า Auto Hold Function ซึ่งช่วยให้ผู้ขับไม่ต้องเหยียบเบรกค้างขณะหยุดรถในสัญญาณไฟแดง หรือในจราจรติดขัด เพียงแค่แตะคันเร่งรถก็จะเคลื่อนที่ต่อได้ทันทีถือเป็นระบบที่ช่วยลดความเมื่อยล้าของผู้ขับได้อย่างมาก ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Corolla Altis สองพันยี่สิบหก มาพร้อมชุดระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดที่มีทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Dynamic Radar Cruise Control ระบบเตือนการออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบตรวจจับจุดอับสายตา และระบบเตือนเมื่อมีรถตัดหลังเวลาถอยออกจากช่องจอด ทำให้การขับขี่ในเมืองหรือทางไกลและมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบขับเคลื่อนแบบ Drive Mode Selector ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ถึง สาม รูปแบบได้แก่ Normal Eco และ Sport เพื่อให้ผู้ขับสามารถปรับรูปแบบการตอบสนองของเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังให้เหมาะกับสไตล์การขับขี่ของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่แบบประหยัดหรือแบบเร้าใจ สำหรับตลาดในประเทศไทย Toyota Corolla Altis สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการภายในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบหก โดยจะมีให้เลือกทั้งรุ่นมาตรฐาน รุ่นไฮบริดและรุ่นพิเศษที่ตกแต่งแบบสปอร์ตพรีเมียม Sport Edition ที่มาพร้อมชุดแต่งรอบคันล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่และสีตัวถังแบบทูโทน ซึ่งคาดว่าราคาจะเริ่มต้นประมาณ เก้าแสน บาทไปจนถึงราวหนึ่งล้านสองแสน บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย ในส่วนขององค์การจำหน่ายในตลาดต่างประเทศ Corolla Altis สองพันยี่สิบหก ก็ได้รับความสนใจอย่างมากจากหลายภูมิภาค โดยเฉพาะในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และยุโรป เนื่องจากรุ่นใหม่นี้มาพร้อมเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ทั้งด้านความปลอดภัยและความประหยัดพลังงาน อีกทั้งยังมีเวอร์ชัน Plug-in Hybrid ที่จะเปิดตัวในบางประเทศเพื่อรองรับนโยบายรถยนต์พลังงานสะอาดในอนาคต ในแง่ของสมรรถนะการขับขี่ Corolla Altis สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นรถที่สมดุลทั้งด้านกำลังและความนุ่มนวล การเร่งแซงทำได้ดีในทุกช่วงความเร็ว พวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอส ปรับน้ำหนักได้แม่นยำให้ความรู้สึกมั่นใจในการควบคุมขณะเข้าโค้ง ระบบช่วงล่างหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ torsion beam ที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้รองรับแรงสั่นสะเทือนและลดเสียงรบกวนจากพื้นถนนได้ดีกว่าเดิม อีกหนึ่งจุดที่ทำให้ Corolla Altis สองพันยี่สิบหก น่าสนใจคือการออกแบบให้รองรับเทคโนโลยีการเชื่อมต่อรถอัจฉริยะ Toyota Connect ซึ่งสามารถตรวจสอบสถานะรถแบบเรียลไทม์ เช่นปริมาณน้ำมันตำแหน่งรถและการแจ้งเตือนเมื่อมีการเปิดประตูหรือขับรถออกนอกพื้นที่ที่กำหนด รวมถึงยังสามารถสั่งสตาร์ทรถเปิดแอร์และล็อกรถผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนได้ เมื่อพูดถึงการขับขี่จริง Corolla Altis สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกที่มั่นคงและหรูหราในทุกเส้นทาง เสียงรบกวนจากภายนอกลดลงอย่างชัดเจนจากการใช้ฉนวนกันเสียงชนิดใหม่และกระจกกันเสียงรบกวนรอบคัน การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นและการตอบสนองของคันเร่งที่รวดเร็วขึ้น ทำให้ผู้ขับสัมผัสได้ถึงความพรีเมียมตั้งแต่ช่วงออกตัวจนถึงความเร็วสูงสุด Corolla Altis สองพันยี่สิบหก จึงเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของโตโยต้าในการพัฒนาเทคโนโลยีและดีไซน์ที่ก้าวล้ำ เพื่อสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับรถยนต์ซีดานระดับกลางในยุคอนาคต ทั้งด้านประสิทธิภาพความปลอดภัยความสะดวกสบายและความหรูหราในราคาที่เข้าถึงได้ และทั้งหมดนี้คือรายละเอียดของ Toyota Corolla Altis รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่พร้อมจะมาเปลี่ยนประสบการณ์การขับขี่ของคุณให้เหนือกว่าที่เคย หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Vista เพื่อไม่พลาดข้อมูลรถรุ่น